ซื้อหวย ไปอาบน้ำก่อนอาบแล้ว แม่โทรมาบอกให้ซื้อหวย แม่โทรมาบอกให้ซื้อหวยหกสี่หนึ่งกับหกสี่สองจดก่อน หกสี่หนึ่งกับหกสี่สอง หกสี่สองเอาเลขมาจากไหนแล้วอะ นอนบ้างนะแม่พี่เบียร์นอนปกติลูกเรื่องยาเสพติดเลิกคุยกันได้เลยนะตอนนี้ ไม่มีค่ะ บอกเลยไม่มีไม่ต้องมาปั่นกระแสไม่ต้องมาอะไรทั้งสิ้นไม่มีในเยี่ยวและในขี้ไม่มีเด็ดขาด มีแต่เรื่องทำ มีแต่เรื่องทำมาหากินเรื่องยาเสพติดเรื่องผู้ชายไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะอ่านปากนัชชานะคะ ไม่มีใดๆทั้งสิ้น มีแต่การนอนการแดกการเที่ยวการทำกินทั้งนั้นงดค่ะงดตาแข็งงดตาขาวงดงานรีวิวเยี่ยวม่วงนะคะงดค่ะ ขายดีขายดีนะคะเจ๊ค่ายครับผม มีอยู่ในกี่วันดี พี่นิดนี่ก็ทุกที่เหมือนกัน <laughs> ดูกลัวเอาอะไรยิง ปี เจ๊ขายอยู่ตรงไหนคะเอ่อ ชลบุรีครับ นนนี่สวัสดีนนนี่ค่ะ หน้า หน้าอูมากเลยอะ ฉันคิดถึงเธอตลอดนะ ตอแหลมาก พี่เอกกับพี่เบียร์เป็นแฟนกันจริงๆปะไม่พี่เบียร์แกล้งพี่เอกเหมือนกันแหละ พี่เอกมันเป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่ง ขายเด้งเฮงขอบคุณครับผู้ชายก็มาเท่เลยนะ จริงบอกเลยอย่าให้เบียร์เอานมออกแล้วแบบแต่งตัวผู้ชายนะ และไว้หนวดนิดหนึ่ง ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องไว้อย่าหนวดมาเองเลย <laughs> เปิดว้าย พี่สายสวัสดีค่ะ เท ฉันอยากกินยำ พอตอนอยู่กูอยู่ประจวบไม่แดกปกปิดความชั่วร้ายพี่ยุ้ยอย่ามาร้ายกับน้อง วันนั้นฉันแดกไอ้โต๊ดไปแล้วนะ อย่าเลยเจ๊เดี๋ยวสาวบอกสิอีฉันไม่เป็นเลสเบี้ยนบอเดบอเด คนลุกแมม อี ไม่เอานะ ฉันไม่ถนัด อี อีคนลุก แต่งไปไหนเจ๊ไปร้านลูกวันนี้หนึ่งนะถ้ามึงไม่มาร้านกูนะ อย่าให้กูเห็นหน้านะ เต้าเบลทอมดื้อ เบียร์ไม่เด่นถามหาโอ้คิดถึงนางนะ นางคงไปสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วล่ะ มีความดัดจริต วันแต่งวันทำงานคนบอกว่าทำไมอยากอยากเห็นพี่เบียร์แต่งหน้าสวยๆอยากเห็นพี่เบียร์แต่งตัว ไม่ได้ค่ะไม่ได้สิทธิ์นั้นเลยเพราะหนึ่งขายของมันอากาศมันร้อนแล้วเราก็ต้องทำข้าวทำของใช่ไหม เราจะมาดัดจริตมัน วีนเมามอยทำไมคุณขา ตื่นเพิ่งเติมเน็ตเหรอคะ ยูทูบเบอร์อ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่ามาถ่ายไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบอกว่ามาถ่ายไม่อยากจะมาถ่ายร้านเบียร์นะคะเจ้าของร้าน เป็นคนตัดสินใจว่าจะให้ถ่ายหรือไม่ให้ถ่ายต่างหากค่ะ และคลิปมันเป็นคลิปเก่าแล้วนะคะสตินิดนึง เติมเน็ตก่อน นะคะ เจ้าของร้าน มีสิทธิ์ที่สุดในการบอกว่าให้ถ่ายหรือไม่ให้ถ่าย ค่ะ ถูกต้องนะคะเข้าใจตามนั้นนะคะ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์บอกว่าไม่มีถ่ายใครฉันไม่ถ่ายเปล่าค่ะต้องถามเจ้าของร้านด้วยว่าให้ถ่ายไหมค่ะจบค่ะ ตกใจได้ไหมไอ้บัง บังจีเดี๋ยวก่อนนะ สู้ๆนะเจเบียร์มานานแล้วขอให้เฮงรวยขอบคุณมากค่ะ ติดตามใจตั้งแต่ผมสีชมพู เอาจริงนะมันก็กลับไปเป็นงั้นไม่ได้แล้วนะบูเต้ไหมแม่หนูทนอยู่ตลอดบูเต้ไม่มีเธอฉันอยากได้บูเต้ กินข้าวยังคะยังค่ะ พี่เบียร์สวยขึ้นไม่หรอกค่ะพี่เบียร์พี่เบียร์คิดว่าพี่เบียร์เขียวขึ้นมากกว่าหนู จกตาให้กำลังใจกูตลอดทั้งนั้นที่มันไม่ใช่ไง ไม่ต้องมาอวยกันเลยพี่เบียร์สวยนะคะสวยขึ้นนะคะกูมองหน้าในกระจกทำไมกูเขียวแบบนี้วะอีเบียร์ <laughs> ไหมถักผมถูกๆเดี่ยวมัดหนึ่งสามสิบเจ็ดอะไรของมันวะไม่เอา ถักผมแล้วดูแลยากเธอสระทีแม่งกว่าจะแห้งแม่งเป็นชั่วโมงอ้าย ทุกคนจะชอบจกตากูเนี่ย เจ๊เบียร์สวยขึ้นนะคะนู่นนั่นนี่กูมองแล้วหืมเขียวมันแบงค์ยี่สิบอยู่ สวยตรงไหนเอาปากกามาวง บางทีไม่ชมไม่ว่าแต่ก็อย่าบูลลี่เลยกูขอร้องมีปุ่มกดอ้วกไหม เดี๋ยววันหยุดหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตสถานที่เที่ยวนะจ๊ะพี่เอกพาไปเที่ยว เจเบียร์กลับจากพนมเปญนานยังคะ อีน้องคนนี้มันเพิ่งเติมเน็ตหรือไงวะอีดอก ไอ้โว้งอย่าแม่ม ใช่พี่เอกเรียกแก๊ปไปส่ง ปากกางงให้วงตรงไหน ยังกูไม่มีแรงเขียนคิ้วเลยอีเด็กห่าคนนี้ คิดถึงไอ้เจค่ะโป้ม กลายเป็นติดเสื้อยืดไปเลยอ่ะพังแล้ว อามี่ไปไหนแม่ชลบุรีผู้ชลบุรีรู้ไหมฉันยังไม่เคยออกไปไหนเลยนะจริงๆฉันยังไม่เคยออกไปเที่ยวไหนเลย ทำไมรู้ไหมฉันไม่อยากออกไปข้างนอกจริงๆถ้าออกไปข้างนอกอะยังไงมันต้องได้แดกอยู่แล้วผู้อะ ฉันอยู่แต่บ้านพี่เอกฉันไม่เคยได้ออกไปเที่ยวไหนเลย แล้วก็หนึ่งไม่อยากออกไปด้วยเพราะหนึ่ง กลัวความเหลวละว้ายคิ้วสวย ว้าวว้าว ว้าวคิ้วสวยกลัวความเหลวไหลของตัวเอง กลัวตัวเองกลับไปเหลวไหล เพราะฉะนั้นพอขายของเสร็จกลับมาบ้านเลย กลับมาบ้านเลยอาบน้ำอาบท่าดู เล่นเกมมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ออกไปข้างนอกเลย อย่างมากก็แดกยามหน้าหมู่บ้าน อ่าคือ ข้างหน้าคือ คือพังไง แสดงที่ผ่านมาเสียเพราะผู้ไม่จ้ะ ชีวิตเบียร์ไม่เคยหมดตัวเพราะเพราะผู้ชายนะเสียใจด้วย อีกบนู่น ต้องยกเวทีนี้เวทีแห่งนี้คือปากบ <laughs> เจเบียร์โลกเที่ยววัวลานเลยคะ เคยอยากจะไปอ้วกที่ถ้ำกระบอกเหมือนกันค่ะว่าอยากเลิกวัวลานแต่ว่า เดี๋ยวก่อน ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน <laughs> อย่าให้กูกลับเข้าสู่วงการเลยกูบอกได้เลยร้อนเผา เวทีแห่งนี้ มีประกบ อีกบมันด่านะถ้าได้ยินนั่นน่ะมันด่าว่าอีเลี้ยว ทำไมขายประกบอ๋อเราเป็นเพื่อนกันค่ะหนูอย่าดราม่ามา คุโรโกะเลยเนี่ยเดี๋ยวกูพาไปส่งดาวพฤหัสเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเธออีไม้อีไม้เดี๋ยวเธออีไม้ อีไม้เดี๋ยวเธออีไม้ เดี๋ยวกูพาไปอยู่กับพระถังซัมจั๋งเดี๋ยวเธอมึง ประกบกำหมัดแล้วหนึ่ง แวะไปให้เจ๊สอนดาวภาษาใต้ เกตฉันอยากกินไอเนี้ยมังคุดนะเธอ แม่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  โอ้ยคุณลืมชื่อแม่อายา แม่แป้นแม่แป้นขอบคุณค่ะแม่แป้นขอบคุณค่ะ ขายน้ำปั่นใครอีไม้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะอีไม้อีไม้ขายน้ำปั่นปั่นเก่งเดี๋ยว เปิดร้านกี่โมงเนี่ยไปจะไปร้านแล้ว ทำไมชอบใส่ร้ายคนอื่นวะพาอีนี่ไปส่งดีกว่าสงสัย นางน่าจะเหงา นางน่าจะคิดถึงเพื่อนที่ดาวพลูโต อืม ไปซะ ไปอยู่ดาวพลูโตซะยีดอง ไปอยู่กับพวกอีพวกสกังทั้งหลาย รำคาญ แม่เราสบายดีไหมแม่เพิ่งโทรมาเมื่อกี้ค่ะเจ๊สวยขึ้นเหมือนเดิมเลย ทุกคนเลิกชมฉันว่าสวยก่อน หน้าฉันเหมือนเหรียญบาทอยู่เนี่ยบอเดบอเด เจเบียเวลามีเงินชอบให้คนอื่นเวลาไม่มี <laughs> อิสัตว์พูดซะเห็นภาพเลย เวทีแห่ง <laughs> ไม่ต้องเอาแม่มาไอ้นี่ก็ได้ลูก แม่รู้แล้วแม่สำนึกผิดแล้วลูก ถ้ามึงจะพูดขนาดนี้มึงตบหน้ากูก็ได้ มังคุดก็มามันมีตรงไหนยังไม่ออกดอกเลยมั้งไม่รู้ว่ะ ปิวแล้วหนึ่ง เจ๊สวยขึ้นเหมือนเดิม ตกลงกูจะยิ้มหรือกูจะร้องไห้ดีวะอีดอก มังคุดก็มา หน้ากับคอไม่คงเกินกันเลยแม่ <laughs> กูไม่รู้กูจะพูดยังไงดีกับอีเด็กนี่ ป้ากบจะเปิดขายยำอีกไหมพี่เบย์ไม่รู้เหมือนกันลูกพี่เบย์ไม่รู้เหมือนกันก็คุยกันช่วงนี้พอคุยกับนางนางไม่ค่อยอ่านแชทอะไม่รู้เป็นอะไรนางจำศีลหรือว่านาง ตรัสรู้ใต้ต้นอะไรไม่รู้มั้งอย่ารวบตึงมากแม่เธอไปหมดแล้วผมตอนนี้สี่ยี่สิบสี่เอเคอร์แล้วที่รักพี่เบย์จะไปร้านแล้ว ใจตังหูแสบๆไม่ได้ แม่เราสบายดีไหมสบายดีค่ะเพิ่งโทรคุยกันเมื่อกี้นี้จ้ะ แม่บอกปัดก่อนเดี๋ยวเอิญเองเออช่างแม่เถอะ จริง ห่างหาย คนดูเยอะเลยยอดคนดูเยอะไม่เอาจริงเบียร์ไม่ได้ใส่ใจเลยนะใครจะดูกี่คนหรือไม่ดูเบียร์ไม่ซีเรียสเลยเบียร์ไม่น่ามานั่งโฟกัสเลยนะใครจะดูก็ดูใครไม่ดูก็เรื่องของมึง อะไรเงี้ย แต่ก็ยังเยอะอยู่บางทีเขาก็ต้องไปทำงานทำการเนาะใครจะมานั่งดูกระเทยไลฟ์สดอยู่ เบียร์ก็นึกอยากจะไล่เบียร์ก็ไล่ ประกบจำศีลยังไม่ออกพรรษา ยังสวยเหมือนเดิมไอ้ยกระเจสวัสดีกระเจ อีกระเจคนสวยอีกกันนี้ กันนี้กันนี้เออ เปิดร้านกี่โมงสี่โมงเย็นค่ะไปแล้ว คิดถึงเจเบียร์ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่มึงตายอยู่เกาหลีแล้วไม่อีฮา เจเบียร์คิดยังไงกับกลุ่มกระเทยที่หากินกับช้างคะ เป็นคนใจบุญค่ะ จบ ช้างได้กินคนโอนมาให้ คนโอนอะค่าเงินไปให้ช้างกิน รู้สึกโอเคค่ะ เบียร์มองอย่างนั้นนะเบียร์มองเป็นแบบนั้นนะ เรื่องอื่นเบียร์ไม่รู้แต่เรื่องนี้เบียร์มองว่าโอเค สีเล็บสวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเพอร์ซี่ เบียร์ชอบวันหนึ่งเขาทำให้น้องหมาน้องน้องช้างอิ่ม ในเรื่องเพชรปากปลาร้าเบียร์ไม่ชอบก็คือแยกไปอีกส่วนหนึ่ง แยกประเด็นไปอีกส่วนหนึ่งอย่าเอามาเหมารวมกันว่าจะต้องเกลียดเขาไปทุกเรื่องไม่ใช่ แต่ในเรื่องที่การที่เพชรปากปลาร้าเขา เอากล้วยอะไรไปให้ช้างให้คนโอนอันนั้นถือว่าเป็นการทำบุญที่เลิศเลิศ เป็นการทำบุญที่เลิศมาก เป็นการทำบุญที่เห็นเห็นเห็นโดยตาว่าชัดเจนว่าเขาทำบุญ ยังรอดอยู่ฉีดยาเรียบร้อย แม่ต้องกินฮอร์โมน เลิกพูดถึงฮอร์โมนก่อนกูตากแดดซะขนาดเนี้ย แล้วถ้าช้างได้กินน้อยๆแล้วคนเยอะๆเราไปเห็นกับเขาหรือเปล่าลูกอะไรที่เราไม่เห็นอะไรที่เราไม่รู้จริงไม่เห็นจริงไม่ประจักษ์แก่สายตา เป็นเพียงแค่การคิดเองเออเองและคาดคะเนเองหนูอย่าพูดนะลูกหนูอย่าพูดนะลูก อย่าพูดเลยลูก พี่เบย์ก็คงคิดว่าเพชรปากปลาร้าคงไม่บาปหนาอะไรขนาดนั้นนะ ใช่ไหม ฉันคิดว่านางก็บริสุทธิ์ใจอยู่นะ รับหิ้วยำได้ไหมไม่ตอบเลยอุ้ยมาล้าร้านเถอะไม่รู้ไม่รู้โอ๊ยไม่รู้ไม่ได้ยินโอ๊ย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  สิบโมงครึ่งแล้วนะฉันต้องไปร้านแล้วป่ะเธอ อยากให้เจเบียร์สอนเทวราเนี่ยพ่องตายแอม แอมพ่องตาย <laughs> พี่เพชรไม่เลิกด่าพี่เบียร์สักทีเอาอย่าไปใส่ใจเลยค่ะมันเป็นแค่วงการบันเทิงแต่เบียร์ไม่บันเทิงด้วยแค่นั้นเอง เบียร์ไม่บันเทิงด้วยค่ะ เบียร์ไม่ได้หากินกับยอดไลค์ยอดวิวนะเบียร์หากินกับยอดขายยอดขายยำเท่านั้นยอดไลค์ยอดวิว ต้องไปใน YouTube นั่นค่ะ อย่าลืมเอาไมค์จิ๋วที่พี่เอกไปด้วยเอาไว้เรียกนะคะเกตคนจะได้ยินปะวะ เราก็ไม่รู้อะ ยอดไลค์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวมันเอามาเป็นเงินไม่ได้นะ แต่ถ้ายอด YouTube ยอดไลฟ์สดใน TikTok เนี่ยได้อยู่ ไปละ <coughs> ทำสุกๆมีจ้ามีจ้า เจ๊ไม่กินฮอร์โมนแล้วนั่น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 คุณขามารยาทนิดหนึ่งค่ะ inbox มาถามส่วนตัวดีกว่าดีกว่ามาถามตรงนี้ถามว่าถ้าให้เบียร์ตอบตรงนี้ก็ตอบได้นะคะมารยาทนิดหนึ่งมารยาทนิดหนึ่ง นะคะไม่เอาเนาะ แม่ ฉันก็ไม่อยากจะด่าเลยเดี๋ยวทำมึงดีอย่าทำมึงอย่าให้เบียร์ด่าเลยถ้าเบียร์ด่าแล้วเลือดออก นะคะ นะคะ เมื่อวานเจ๊อยู่ตลาดไร่หนึ่งใช่ทำไมรู้ตลอดเลยวะ เมื่อวานไปไปกินข้าวมันไก่ ไปแล้วทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วทุกคนค่ะ ไปแล้วจ้าว้ายสวยสวยแต่โอ้